สวัสดีค่ะ วันนี้ Liebearrin จะมานำเสนอเกม Dream in the Witch House ซึ่งเป็นเกมแนวผสมผสาน RPG แบบ Open World รูปแบบการเล่นในแต่ละครั้งที่ไม่เหมือนกัน คุณมีเวลาสองเดือนในการเตรียมพร้อมให้กับวอลเตอร์ ซึ่งในเวลาสองเดือนนั้น วอลเตอร์จะต้องพบกับการเจอแม่มดหรือเรื่องราวสยดสยอง ซึ่งคุณจะต้องทำให้วอลเตอร์มีสมาธิในการเรียน หาเพื่อนฝูงและรักษาสภาพร่างกายและจิตใจให้ดี หรือสำรวจข่าวลือต่างๆ อ่านหนังสือต้องห้ามที่ Miskatonic University และทำวิทยานิพนธ์เรื่องไสยศาสตร์ของคุณ หรือเพียงแต่แค่อยู่บนเตียงและความหวังทุกอย่างจะหายไป เกมนี้สร้างมาจากเรื่องสั้น The Dream in the Witch House โดยเกมนี้ถ้าหากวอลเตอร์ไม่ระมัดระวังอาจทำให้เขาต้องสูญเสียมากกว่าชีวิต มันอาจจะทำให้เขาต้องสูญเสียจิตวิญญาณของเขา และถ้าเกมนี้ถ้าทุกคนสนใจที่อยากจะเล่นสามารถที่จะซื้อในราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท หรือถ้าซื้อแบบ full game ในราคา ที่จะลดลงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยดาวน์โหลดเกมนี้ได้ผ่านลิงก์ด้านล่างวิดีโอ และทาง Steam แล้วมาพบกันเกมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Liebearrin ขอบคุณค่ะ